ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อ่าตอนนี้อยู่กับช่องเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอครับ วันนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งขบวนแห่ฟ้อนรำที่ยาวนะครับของชาว อำเภอขะม่วงครับวันนี้เป็นงานประเพณีลอยกระทงนะครับ อ่าทางอบตดินจีเพิ่นจัดขึ้นครับพี่น้องครับผมพามาเบิ่งขบวนแห่ที่ยาวครับพี่น้องครับวันนี้มีการประกวดนางงามแต่ว่าวันนี้ผมพามาเบิ่งเครื่องเสียงครับรถแห่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องเบิดเวี้ยกสตูดิโอครับวันนี้พาพี่น้องเบิ่งเครื่องแห่ครับที่ขบวนยาวเหยียดว่าเพิ่นแห่อย่างแน่ครับมาแต่ใส่ได้ครับอันนี้เป็นขบวนอลังการนะครับตัวนี้
โปรโมทในเด้อบ้านเฮาน่ะ
อันนี้เป็นขบวน อันนี้เป็นสาวๆครับ สาวงาม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับอันนี้สาวๆข้างบนรถครับ กระทงใหญ่ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกระทงใหญ่ครับโอ้ยสร้างแทนครับเป็นเพื่อนผู้ถือกระทง <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับ เออเป็นกระทงอันนี้ทีมงานคู่ศูนย์ครับ อันนี้รถโครงการของเราครับ อันนี้จะเป็นรถนาง นางงามกระทงครับอบตดินจี้ครับผม อันนี้ทีมงานทีมงานอะไรครับ
ทีมงานอบตค่ะ
ทีมงานอบตครับผมอันนี้นางรำครับ ทีมงานนางรำนะครับตัวนี้ ยาวครับพี่น้องครับขบวนนางรำยาวครับผม เป็นขบวนที่ยาวมากนะครับขบวนนางรำ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงรถแห่นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องเสียงรถแห่ครับ นี่เป็นขบวนที่ยาวมากครับ ขบวนเราเยอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกินเหล้าอยู่บ่เนี่ย
น่าจะเป็นโทโบนะครับ จากช่างน็อตครับ ด้านหลังนะครับ นี่เป็นเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่น ของทีมงาน อะไรไม่ทราบนะ ทีมงานเอี่ยวมิวสิกนะครับ น่าจะใช้ตู้ของช่างน็อตนะครับ ตู้อาจารย์น็อตซาวนะครับหกใบนะครับหกใบ อันนี้เป็นโครงรถแห่นะครับ เสียงกลางน่าจะเป็นของ จะเป็นตู้อาจารย์ช่างน็อตนะครับตู้เทอร์โบนะครับหกใบนะครับ อันนี้มิก พลัง จากขออนุญาตใช้เลยครับ นี่ขุมพลังนะครับขุมพลังทีมงานรถแห่ครับผม เอ็น พี อี นะครับแล้วก็ กึ่งชุดรวมนะครับนี่นะครับ งานทั้งรถนะครับวันนี้ขบวนเราที่ยาวเหยียดนะครับรถแห่คันนี้นะครับ ทีมงาน น่าจะเป็นเขียวมิวสิกนะครับทีมงานนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับทีมงานเครื่องเสียงนะครับ เครื่องปั่นแบบนี้ก็โอ้ ใช้ได้นะครับวันนี้ power สามตัวนะครับน่าจะเล่นสามทางนะครับนน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอครับพี่น้องครับ วันนี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ